สวัสดีครับ อยู่กับช่องสุดหล่อบ่อดินครับ วันนี้เราก็ได้พาน้องปลาวาฬมา ทำอะไร เห็นทางข้างกันอาจิรู้แล้วนะครับมาทำอะไร แม่นะครับ เอามา วนท่อ นะครับ เอามาวนใหม่ เอามาทำใหม่นะครับ
ประมาณทางตรงนี้เลยวะ
อะไรนะครับ
ทางเข้าเหรอ
โอ้
เดี๋ยวขาเบิ่งซื้อ
เอาขึ้นอีกได้ไหม
เป็นอีก
ครับ แน่ครับมันขึ้นอีก
ยากเนาะตัวนี้แหละยากตรงนี้แหละ
วันนี้เราก็อยู่น้องกี่ครับวันนี้ มา วนท่อเพิ่ม <laughs> เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู่นกันครับ นี่ครับที่เราเอาออก ตัดออกเลยครับ ตอนแรกมันออกกลางนะครับ เราจะเอามาออกท้าย เดี๋ยวมารอฟังเสียงกันครับ จะเป็นยังไง อันนี้ลองเทียบดูครับนี่
ติดเข้าวะ
ถ้ามันโค้งงี้มันไม่ติดหรอกครับแบบนี้ ถ้าโค้งแบบนี้ได้แจ๋วเลย
โค้งนี่ครับ
ครับ ถ้าถามว่าทำไมไม่เอาขึ้นมาข้างบนนะครับ มันติดครับ ติดไปหมดเลย ไม้มันต่ำนะครับเนี่ยติดกระบอกดำ กระบอกดำของผมมัน6ตันนะครับ 6ตันอ้วน กระบอกดำมันใหญ่ครับ ก็เลยไม่ได้เอาขึ้นบน ก็เลยหาวิธีใหม่เอาลงล่าง แล้วก็แนบคัสซีมาเนี่ยครับ จะมาออกตรงนี้ เดี๋ยวเรามารอดูกันครับ เดี๋ยวเรามารอชมกัน จะเป็นยังไง ตอนนี้ก็ได้ตัดออกแล้วครับนี่ชุดนี้ นี่ครับ ชื่อร้าน กอท่อไอเสีย เดี๋ยวเรามารอฟังเสียงกันครับ ผมว่าจะนี่นะครับ ขยับอันนี้ด้วยเนาะ ผมว่าจะขยับท่อพักด้วยครับ เวลาเราซ่อมบำรุงไอ้ปั๊มคลัตช์ตัวนี้เนาะ เวลาลูกยาง คลัตช์มันสึกหรอนะครับ มันจะซ่อมบำรุงยากนะครับ มันจะถอดยาก ก็เลยว่าเดี๋ยวให้ช่างเขาขยับให้จักหน่อย นะครับ อู้ หม้อยังใหญ่เลยครับเนี่ย นี่มาอยากได้แท้แฝดสาม 82ท่อเอส เดี๋ยวเรามารอดูกันครับ รอฟังเสียงกัน เสียงจะออกมาเป็นยังไง ร้านก็อยู่ จากไฟแดงน้องกี่ครับ ไฟแดงน้องกี่เลี้ยวมาทางแยกปราสาทนี่ครับ อยู่ซ้ายมือ มองเห็นเลยครับ ครับ เดี๋ยวเรามารอฟังเสียงกัน เสียงจะเป็นยังไง เสียงมันจะลั่น เสียงมันจะดีไหม เดี๋ยวมารอฟังครับ อันนี้ก็เพิ่งกลับมาแต่สุรินทร์นะครับ กลับมาแต่สุรินทร์ก็เลย แวะมานะครับผม เนี่ยเราตัดตรงนี้ออกเลย ตัดตรงนี้เราจะต่อมานี่ ต่อออกมาออกมาออกมาแล้วก็มาข้ามตรงนี้ครับ ข้ามไปนู่น ไปนู่นแล้วก็ออกนู่นครับ โอ้เสียงทำไมนะ ท่อพักที่ผมใช้ก็เป็นของกำปั้นทุบดินนะครับท่อพัก ท่อซิ่งนนดินแดงนี่ครับ ดังดีจริงครับอันนี้ ดังแสบเลย แสบหูเลย แนะนำเลยครับ ใครที่อยากได้ท่อพักลั่นๆนี่ผมแนะนำเลย สำนักนี่สุดจริงครับ ของโนนดินแดง ลั่นๆเลย ครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าช่างจีดัดไปทรงไหน มันจะลั่นคือเขาไหมนะครับ ตอนแรกว่าอยากได้เป็นเลสแล้วครับ แต่ว่างบไม่ถึงนะครับ งบไม่พอ ก็เลยเอาเป็นเล็กไปก่อน ตอนนี้เลยก็จะทำการดัดนะครับ ให้มันได้ทรงได้องศา ครับนี่ก็ทำการดัดแล้วครับ อันนี้เป็นการเข้าลานท่อที่รอบที่เท่าไรแล้วไม่รู้นะครับ เข้าบ่อยเหลือเกิน นะครับ เราก็ยืนดูอยู่ห่างๆครับ น่าจะได้ทรงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันมันจะอยู่ทรงไหน รอชมครับ ไปครับ เดี๋ยวเราตามไปดูช่าง เดี๋ยวเราตามไปดูกันมันจะอยู่ทรงไหนครับเนี่ย อันนี้ตรงไหนครับเนี่ย
ฮะ
อันนี้ตรงไหนเนี่ย อ๋อ ต่อมาจากนู่นนะ
แม่น
นี่ครับ ต่อเขานี่ นี่ครับ มาออกนี่ แล้วโค้งไปนู่นครับ รถเยอะมากเลยครับเนี่ย วันนี้ ไม่น่าโดนหรอกเนาะครับ ไม่โดนหรอก
อ้าว บ่โดน บ่โดน
อยู่สูงอยู่ หลายคนถามว่าทำไมถึงไม่มาข้างบนนี่นะครับ หนึ่งเลยไม้มันต่ำนะครับ แล้วมันถ้ามามันอาจจะระบีไม่ได้เนาะ ก็เลยเปลี่ยนแผนนะครับ เอาลงข้างล่างดีกว่า ครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็บ๊ายบายก่อนครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยครับ เดี๋ยวเรามารอดูกันคลิปหน้า ว่าจะเป็นยังไงนะครับ มารอชมกัน เดี๋ยวเรามารอฟังเสียงครับ เสียงจะเป็นยังไง ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม